ท่าดิบนะคะมีทั้งหมดสี่ท่านะคะท่าที่หนึ่งค่ะเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่าที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่าที่สามค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่าที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ที่ห้าหนึ่งสสาสี่ห้าหเจแปดขึ้นท่าที่1 1 2่งหนึ่งสอามสี่ห้าหกดแดสองหนึ่งสอง

8, 8 9, 9, 6, 6, 4, 3, 1 1ดแปดหน2่งหน